ค่ะมื้อนี้สิมาแนะนำการจับจุดอุณาโลมเนาะค่ะ แม่ฟังหลวงพ่อเทศน์ซุมื้อบ่คะ
บ่ได้ฟังจัก
บ่ได้ฟังจักเทื่อ
ที่เป็นข้าวมื้อนี้ก็มาเลย
อ๋อ บ่บ่ทันได้รู้ว่าอุณาโลมคืออิหยังแม่นบ่คะ
อืม
อืมแม่แม่นั่งซื่อๆก็ได้ อุณาโลมคืออาการของปิติที่มันเกิดจากการที่เราเบิ่งลมเราเห็นลมนั่นล่ะค่ะ เพราะว่าเราสิเอาลมนี่เป็น เป็นอันโตช่วยให้เราอั่นมีสมาธิมีสติอยู่กับตัวเรา พอมันเป็นสมาธิแล้วมันสิเกิดอาการปิติ อาการปิตินั่นก็คืออุณาโลมนั่นล่ะที่หลวงพ่อว่าให้เราจับจุดอุณาโลมก็คือเรามีสมาธิอยู่กับตัวเรา แล้วมันสิ มีอาการปิติเกิดขึ้นให้เราสังเกตว่าเราเป็นเราถ้าเรามีสมาธิ มันสิเกิดปิติคืออาการปิตินี่เป็นตัวยืนยันว่าเราเรามีสมาธิมีสติอยู่กับตัวนั่นนะคะ ค่ะ บัดนี้วิธีสิเฮ็ดให้อุณาโลมขึ้นเนาะค่ะก็คือ เห็นลมหายใจรู้รู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกมีสติสมาธิอยู่กับลม สิบ่ไปคิดเรื่องอื่น สิบ่เกร็งบ่เครียดบ่บ่กังวลแล้วก็บ่ได้อยากให้มันขึ้นนะคะคือรู้สึกว่าเราหันใจเข้าหันใจออกซื่อๆหั้นนะ อันตอนแรกก็สิให้ หายใจยาวๆเด้อค่ะหายใจยาวๆแล้วก็ อันหายใจเบาๆยาวๆเอาลมยาว เอาคำภาวนาว่าพุทโธกำกับ หายใจเข้าว่าพุทหายใจออกว่าโธเนาะค่ะแต่สิให้หายใจ หายใจยาวสูดเข้าไปแล้วก็กั้นไว้นิดนึง แล้วก็ ค่อยปล่อยออกยาวๆสุด แล้วก็กั้นไว้นิดนึง แล้วก็ค่อยสูดขึ้นมา เฮ็ดอยู่จั่งซี้ห้ารอบค่ะ หลังจากนั้นก็คือ หายใจลมยาวเบาๆ เรารู้สึกลมรู้สึกว่าลมอยู่ในดังเรานั่นนะรู้สึกแค่ว่าลมอยู่ในดังเราสิบ่ตามลมบ่ตามเข้าบ่ตามออกรู้สึกแค่ว่าอยู่ในรูดังเรา เข้าใจเนาะค่ะ ค่ะ อ่า เหลือบตาเบิ่งปลายจมูกเราค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งรูดังเบิ่งดังเรานี่มันสิเห็นดังเราตะเมาะอยู่เห็นลางๆมันสิเห็นดังเราลางๆ แล้วก็สูดลมหายใจเข้าไปสูดลมเบายาวๆ เข้าพุทยาวๆ แล้วก็กั้นไว้นิดนึงแล้วก็ปล่อยออก โธ เบาๆจนสุด แล้วก็กั้นไว้นิดนึง แล้วก็สูดเข้าพุท แล้วก็กั้น ค่ะเฮ็ดจักห้ารอบเด้อค่ะ หลังจากนั้นเราก็สิหายใจลมยาวเบาๆ เข้าออกเข้าออกปกติ พร้อมกับคำบริกรรม ว่าพุทกับโธ เข้าพุทออกโธ เข้าพุทออกโธ เอาความรู้สึกเราอยู่ในอยู่ในรูดังเราน่ะ แค่รู้ว่าลมมันผ่านเข้าผ่านออกเบาๆนะคะ บ่บ่บ่ได้จ้องเด้อค่ะบ่บ่ได้ไปเพ่งมัน แค่รู้สึกว่าลมเข้าลมออกธรรมดา นั่งสบายสบายบ่เกร็งบ่บ่บังคับมัน บ่อยากให้มัน บ่อยากให้อุณาโลมขึ้น แบบ รู้สึกเบาๆสบายๆรู้ว่าเราหายใจซื่อๆนะคะ นั่งเห็นลมหายใจเข้าออก เราสิรู้สึกเย็นๆอยู่ในรูดังเรา ถ้ามันมีอาการ เย็นๆขึ้นมา ระหว่างคิ้วเราหรือว่ารู้สึกตึงๆหนักๆนิ่มๆหน่วงๆนึบๆอยู่ทางหน้าผากเราหรือหว่างคิ้วเราถ้าถ้าไผมีอาการแบบนี้ก็ให้บอกเด้อค่ะ หายใจสบายๆ บ่ทันหลับตาเดะค่ะเราแนมแนมเบิ่ง แนมเบิ่ง ดังเราก่อน รู้สึกจั่งใดบ่ ตึงบ่ ตึงตึงหนักหนักบ่ ตึงตึงแม่นบ่ค่ะบัดถ้ารู้สึกจั่งซั้นแล้วให้เราแย้มปากนิดหนึ่งให้ให้มันมีป่องน้อยน้อยพอลมมันเข้าได้เราสูดลมเข้าไปเทิงเทิงดังเทิงปากเราพร้อมกัน ขึ้นไป เดี๋ยวมันสิดันขึ้นมาใส่หน้าผากเรา ขึ้นไปจั่งซี้แหมสูบสูบเข้าเทิงปากเทิงดังเราพร้อมกันค่ะสูบขึ้นไปแล้วมันสิรู้สึก มันสิ มันสิชัดขึ้นแม่นบ่ค่ะนั่นล่ะนี่อันนี้คืออุณาโลมค่ะ นี่แหละคืออุณาโลมมันเป็น เป็นอาการของปิติ ค่ะถ้าเราเรามีสมาธิมันจั่งสิขึ้น ถ้ามันบ่มีสมาธิมันสิบ่ขึ้น ค่ะค่ะก็บัดก็รู้ลมไปเรื่อยๆค่ะรู้สึกว่าลมเข้าลมออกไปเรื่อยๆแล้วมันสิชัดขึ้นชัดขึ้น ค่ะ แม่เป็นจั่งใดคะ รู้สึกจั่งใดบ่
คือมัน
ตึบๆเลยวะ
อืม
แรงบ่
อืม
กลางหน้าผากเลยบ่ โอ้ค่ะนั่นล่ะคืออุณาโลมอ่ะแม่ก็รู้ลมเข้าลมออกไปธรรมดาเด้อค่ะรู้ว่าลมเข้า เบิ่งเบิ่งลมเห็นลมไปเรื่อยๆแม่เป็นจั่งใดแหน่ แม่มีอาการจั่งใดแหน่
มันเป็นอันมันนึบนึบนึบแถวๆนี้
นึบๆเลยวะ
อืม
มีเป็นแต่แต่อยู่หว่างนี้บ่อ๋อค่ะนั่นล่ะคืออุณาโลมค่ะแม่ก็รู้สึกว่าลมเข้าลมออกของของพ่อเป็นจั่งใดคะรู้สึกบ่
รู้สึก
รู้สึกหม้องใดคะเทิงจมูกเลยบ่เทิงนี้เลยแม่นบ่เอาพอสูดลมเข้าไปยาวๆมันสิขึ้นมาพี้เลยค่ะค่ะแล้วก็เฮาเฮาสิเลี่ยงอุณาโลมนี่ได้แบบใดเนาะค่ะคือถ้ามันขึ้นแล้วเฮาสิรู้เฮาแบบว่าเฮาสิเลี่ยงให้มันอยู่โดนโดนนั่นนะค่ะอืมก็คือเฮารู้ลมหายใจเฮาเข้าออกนี่ล่ะคือมันอาจสิหลงไปคิดแหน่เฮาก็กลับมารู้สึกโตแล้วก็มารู้ลมเข้าลมออกคันมันหลงไปคิดเฮาก็กลับมารู้สึกโตแล้วก็รู้ลมเข้าลมออกนี่คือมันสิเป็นสมาธิสมาธิตัวนี้มันสิเป็นฐานเป็นฐานของสติเฮานั่นนะคะถ้าเฮามีสติมันก็สิเกิดปัญญาอันนี้คือฐานของการปฏิบัติภาวนามันสิคือจั่งคันเฮาสิสร้างบ้านจั่งซี้เฮาต้องเทคานเฮาต้องสร้างฐานแม่นบ่คะการที่เฮาสิปฏิบัติธรรมเฮาอยากรู้ธรรมอยากเห็นธรรมหรือว่าอยากบรรลุธรรมก็อย่าอันนี้เฮาต้องสร้างฐานอันนี้ก่อนฐานตัวนี้คือลมหายใจเฮานี่ล่ะค่ะคันเฮาอยู่กับลมได้คือเฮามีสติอยู่กับตัวเฮาอันนี้คือมันเป็นอานาปานสตินะคะคือการดูลมนะคะลมนี่คือกายละเอียดเฮาเอาเฮาอาศัยกายละเอียดนี่ดึงสติเฮาให้มันอยู่กับกับร่างกายเฮาอันนี้คือกายหยาบเฮาสิมีสติรู้โตอยู่ตลอดเวลาค่ะแล้วอาการปิติเนี่ยมันก็มันก็สิเป็นเฉพาะตอนที่เฮามีสมาธิค่ะถ้าเฮาคิดเรื่องอื่นหรือเฮาอั่นแบบเฮาบ่มีสมาธิมันสิบ่ขึ้น ถ้าเฮ็ดได้ เฮ็ดได้เทื่อแรก เทื่อต่อไปมันสิง่ายขึ้น คือเรารู้แล้วว่าอันนี้คืออาการปิติแม่นบ่คะ แล้วทีนี้ หนูสิแนะนำว่า ขั้นแรกให้เรา รู้สึกมัน รู้สึกถึงลมเราเรื่อยเรื่อย รู้สึกตัว ถ้ามันหลงไปคิดมันสิเป็นปกติคนเรา คือเราอยู่กับความคิดมาตลอดเนาะ เราสิชินกับความคิด มันก็สิหลงไปคิดแหน่ แต่ว่าเราก็กลับมารู้สึกตัว รู้สึกตัวแล้วก็รู้ลมหายใจเข้าออก อันนี้นี่สิ สิเป็นการ เอ่อ เอา เอาสติอยู่กับตัวเรา เราสิรู้อาการของร่างกายเรา คือรู้เนื้อรู้ตัวนั่นล่ะค่ะ เว้าง่ายง่าย จากที่เราเคยแต่ไป เอาใจไปคิดเรื่องอื่น ไปสนใจอิหยังข้างนอก บัดเราสิมาสนใจตัวเรา สนใจร่างกายเรา อยู่กับตัวเรา อยู่กับอารมณ์ของเรา เราสิรู้ว่า ตอนนี้เราเฮ็ดหยังอยู่ แล้วมันสิ มันสิเป็นกำลังของสติ พอสติเรามี มันสิ มันสิมีปัญญานั่นล่ะค่ะ แล้วทีนี้ เอ่อ ประโยชน์ ประโยชน์ของอุณาโลมนี่ การจับอุณาโลมนี่เนาะค่ะ เราสิเอาไว้ใช้ตอนเราตาย <laughs> คือผู้ใดที่ตายอยู่กับลมหายใจได้น่ะ ครูบาอาจารย์หรือว่า อั่น พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกเนาะ คือถ้ามันเป็นการทรงฌาน ถ้าตายอยู่กับลมหายใจนี่ อย่างน้อยก็ไปเป็นพรหม <laughs> นี่คือ นี่คือประโยชน์ที่เรา ที่เราสิหัดเฮ็ดอุณาโลม หัดจับอุณาโลม หัดอยู่กับ อยู่กับลมหายใจ เพราะว่าลมหายใจนี่มันอยู่กับเราตั้งแต่มื้อเกิด จนมื้อตาย แต่ว่าคนส่วนมากสิบ่รู้ บ่รู้ว่าเราหันใจอยู่น่ะแหม แม่นบ่ ปกติเราสิบ่สนใจเลยว่าลมหายใจเราเป็นจั่งใด จนกว่ามื้อหนึ่งเราหันใจบ่ออก เราจั่งสิมาคิดฮอดมันนั่นน่ะ แม่นบ่ คือจั่งเวลาเราเป็นหวัดจั่งซี้ คันเราหันใจบ่ออก เราจั่งสิรู้สึกว่าคิดฮอดมันว่า เอ้า มันคือหันใจยากแท้จั่งซี้แม่นบ่ แต่ปกติเราสิบ่ได้คิดถึงมันนั่นนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาเป็นหวัดน่ะ มันสิหันใจทางหน้าผากได้เดะค่ะ ถ้าเราฝึก เราฝึกให้มันชิน เราฝึกดู๋ดู๋แล้วมันสิชิน แล้วเรา เวลา อั่น เราเป็นหวัดนี่ เราหายใจ เราหายใจสูดขึ้นมาไว้หน้าผาก เราก็ ปล่อยมันออก สูดขึ้นมาแล้วก็ปล่อย เอาความรู้สึกเรานั่นนะ เอาความรู้สึกเรานั่นว่า ลมมันขึ้นมาแล้วก็ปล่อย เฮ็ดอยู่จั่งซี้ มันสิ มันสิโล่งแล้วมันสิ รู้สึกว่าเราหายใจอยู่ทางหน้าผากเลย ที่เพิ่นว่าไปหายใจอยู่ อั่น หม้องอื่นน่ะก็คือแบบนี้ล่ะค่ะ คือเพิ่นฝึกแบบนี้แหละ อันนี้เป็นเป็นประโยชน์ที่ที่มันสิได้เป็นเป็นของแถมมาเนาะ แต่ว่า จุดประสงค์เฮาก็คือ
จุดสุดท้ายนะครับ
มัน ใช่ค่ะ
จุดสุดท้าย
เฮาสิไปใช้ตอนเฮาตาย <laughs> แล้วก็ตอนที่เฮาป่วย คือเวทนามันหลายเนาะความเจ็บความปวดความบ่สบายมันสิเฮ็ดให้เฮานั่น ขาดสติเนาะก็สิไปเป็นทุกข์ไปกังวลคิดฮอด อัน ว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิหายแม่นบ่ คือจั่งสมมุติว่าเฮาปวดหัวจั่งซี้เฮาสิคิดหาทันทีว่าเฮาเฮาเป็นโรคหยังบ่ เฮาสิกินยาหยังเฮาสิไปหาหมอบ่จั่งซี้แหมแต่ว่าถ้าเฮาอยู่กับลมได้ เฮาสิบ่กังวลตัวนั้นเฮาสิรักษามันตามอาการแต่ว่าเฮาสิมาเฮาสิมาอยู่กับลมเอาใจใส่กับลมเฮา เดี๋ยวมันช่วยบรรเทาได้เด้อค่ะ คือจั่งอยู่นี่นี่พวกหนูปฏิบัติเนี่ย หนูบ่ได้กินยาเด้อค่ะ คืออยู่กับลม ใส่ลมรักษาไหมค่ะ อันนี้คือผลพลอยได้เด้ <laughs> แต่ที่มันได้อีหลีคือมันได้มีสติอยู่กับอยู่กับเจ้าของ อยู่กับอยู่กับเนื้อกับตัวเฮาเฮาสิบ่ สมมุติว่า มีคนมาเฮ็ดให้เฮาบ่พอใจ เฮาสิบ่ไปสนใจอาการของเขาแล้วเฮาสิบ่เฮาสิบ่ไปทุกข์กับกับคนอื่นน่ะแหม คือเฮามีมีสติอยู่กับลมเฮา เฮาก็สิอยู่กับตัวเฮาเฮาเฮาสิบ่ไปสนใจอาการของคนอื่นว่าเขาเฮ็ดอิหยัง ปกติเฮาอยู่กับคนส่วนหลายต่างคนก็ต่างความคิด แม่นบ่ คันเฮาไปสนใจอันอาการของเขาว่าโอ๊ยเขาคือแนมจั่งซี้เขาซังเฮาบ่อันเขาเว้าซุบซิบซุบซิบเขาเว้าพื้นเฮาบ่มันสิคิดจั่งซี้แม่นบ่คะแต่ว่าถ้าเฮาบ่ไปสนใจอาการของคนอื่นเฮาสิสบาย <laughs> แม่นบ่ ค่ะ เอ่อ ส่วนอันประโยชน์มันยังอีกหลายเดี๋ยวอันหลวงพ่อเลาก็สิเพิ่นก็สิ เทศน์บอกแนะนำอีกค่ะตอนนี้คือหนูแค่มาแนะนำพื้นฐานนั่นนะคะพื้นฐานว่าให้มีสมาธิ สติอยู่กับลมหายใจเฮา ก็คือให้เฮารู้ลมหายใจ ขั้นแรกก็คือ ให้เฮา
การฝึก
ดูลม
การฝึกจะต้อง เมื่อตามนะครับ ต้องเมื่อ
คือ มืนตาหรือหลับตาก็ได้แต่ว่าหลวงพ่อสิเน้นให้มืนตาเพราะว่า เฮาชีวิตประจำวันเฮาน่ะส่วนมากเฮาสิมืนตาแม่นบ่ เฮาสิบ่มีเวลามานั่งจั่งซี้โดนปานใดแม่นบ่ เฮาสิเฮ็ดงานมีมีธุระมีหยังที่เฮาสิต้องเฮ็ดอย่างอย่างอันนี้เฮาก็สินอนมื้อละ สี่ห้าชั่วโมงแม่นบ่คะเฮาหลับตา แล้วเวลาสิมานั่งจั่งซี้น่ะมันน้อย เฮาสิบ่ได้กังวลเรื่องว่าเฮาต้องมานั่งอย่างเดียวเพิ่นก็เลยให้เฮามืนตา เพราะว่าอันนี้เป็นสมาธิแบบเคลื่อนไหวนะคะ เฮาสิเฮ็ดหยังอยู่เฮาก็สิมีสติรู้ลมเข้าลมออกมันเป็นการภาวนาล่ะค่ะเอิ้นภาวนาบริกรรมภาวนาคือมีสติรู้อยู่กับลมหายใจเข้าออก เฮาสิเป็นการฝึกสมาธิอยู่ตลอด บ่ว่าเฮาสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮาสินั่งสินอนสิเข้าห้องน้ำเฮ็ด กินข้าวเฮ็ดหยังก็อย่า คือเฮาสิมีสติอยู่กับลมเฮา พอเฮาอยู่กับลมเฮาได้เฮาสิรู้สึกตัวเฮาตลอด เฮาสิรู้ว่า ร่างกายเฮาเป็นจั่งใดเฮาเจ็บหม้องใดเฮาปวดหม้องใดหรือว่า เฮาเฮ็ดหยังอยู่ มันสิบ่ คิดออกไปข้างนอกอะนะคะ คือมันอาจสิมีคิดออกไปอยู่แวบออกไปอยู่แต่ว่าเฮาให้รู้สึกตัวแล้วก็กลับมารู้ลม อันนี้มันสิเป็นการฝึกสตินะคะ อืม แล้วทีนี้ ให้เฮาอั่นเฮ็ดจั่งซี้ไปเรื่อยๆเฮ็ดได้หมดมื้อแฮ่งดีค่ะแต่ว่าถ้าถ้ามัน ฝึกใหม่ๆมันก็สิเฮ็ดบ่ทันได้เนาะถ้าเฮ็ดเบิดมื้อเนาะ เฮาก็เฮ็ดตอนตอนเช้าเวลาตื่นนอน คือพอรู้สึกตัวขึ้นมานี่ ให้รู้สึกลมก่อน หันใจก่อน ให้มันรู้ลมเข้าลมออก ให้อุณาโลมมันขึ้นนึบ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  บาดนี้ก็คือรู้ลมธรรมดาแล้วก็ไปเฮ็ดกิจกรรม เฮ็ดล้างหน้าแปรงฟันกินข้าวเฮ็ดงานปกติ แล้วแล้วอีก เวลาหนึ่งคือตอนเที่ยง คือตอนเที่ยงทุกคนต้องกินข้าวหรือว่าต้องมีเวลาพักอยู่แล้วแม่นบ่คะถ้าแม่นเฮ็ดงานเนาะ บัดนี้เราก็มาเบิ่งลมรู้สึกเห็นลมเข้าลมออก แล้วก็ให้อุณาโลมมันขึ้นมานึบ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 แล้วเราเราเป็นแล้วมันสิเร็วนะคะ แล้วก็ พอแต่อันมันขึ้นมานึบนึบนึบแล้วเรารู้สึกแล้วว่ามันขึ้นเราก็ไปเฮ็ดงานเฮ็ดหยังปกติธรรมดาก็รู้สึกว่าเราหายใจมันลืมไปเราก็กลับมารู้สึกตัวรู้ว่าลมเข้าลมออก อันนี้คือเราเราสิเราสิเอากำลังสมาธินั่นนะคะการการเบิ่งลมนี่คือการเฮ็ดสมาธิ เราสิมีสมาธิอยู่กับลม แล้วอีกเวลาหนึ่งคือเวลาก่อนสินอน เราเห็นลมอีกเบิ่งลมเบิ่งลมเข้าลมออก สูดเข้าไปให้มันอุณาโลมมันขึ้นนึบนึบนึบ บาดนี้เราก็ เบิ่งลมธรรมดาเห็นลมเข้าลมออกจนว่ามันหลับไปนะคะ อันนี้คือการทรงฌานค่ะ บ่แม่นเข้าฌานเด้อันนี้ทรงฌานค่ะถ้าเข้านี่คือมันเข้าไปเลยแล้วเฮาสิบ่รู้สึกตัว หรือว่ามัน มันมันถ้าเข้านี่เฮาเฮาสิอยู่ปกติบ่ได้นะเฮาสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจั่งซี้บ่ได้แต่อันนี้คือการทรงฌาน แล้วทีนี้ ถ้าเฮาหลับในในฌานเนาะคือถ้าเฮาเบิ่งลมจนว่าเฮาหลับไป เฮาหลับไปจักชั่วโมงนั่นคือเฮาอยู่ในฌาน ส่ำนั้นหลับไปห้าชั่วโมงเฮาก็อยู่ในฌานห้าชั่วโมงอันนี้มันสิเป็นกำลังสมาธิให้เฮา แล้วมันสิเฮ็ดให้เรานั่นมีสติตั้งมั่นอยู่กับเจ้าของ เวลาเราฟังธรรมหรือว่าเรา เรา อั่น ปฏิบัติธรรมฟังครูบาอาจารย์ มันสิรับได้นั่นนะคะ คือเรามีสมาธิตั้งมั่น เรามีสติตั้งมั่นอยู่แล้ว เรามีฐานอยู่แล้วนะคะว่าง่าย เรามีฐานอยู่แล้ว เรารับ เรารับได้หลาย เรารับ คือบ้านเรามันแข็งแรงเนาะ เรารับน้ำหนักได้ ถูกลมถูกอิหยังมา เราก็บ่หวั่นไหว เราก็สิได้มีกำลังสู้กับอัน อันอิหยังเกาะ เขาเอิ้นโลกธรรมแปดเนาะ สุขทุกข์นินทาสรรเสริญ มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ อันนี้คือโลกธรรมแปดเป็นธรรมของโลก แล้วมันสิมากระทบเราอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็น เราต้องเจอซุซุมื้อนะ แต่ว่าถ้าเรามีสติมีสมาธิอยู่กับตัวเรา เราสิบ่หวั่นไหวกับมวลนั้นค่ะ ของน้องเป็นจั่งใดคะ ขึ้นบ่ ไม่ขึ้นเลย อืม
อืม มันจะเป็นแบบหายใจไม่อิ่มมากกว่า
อืม หายใจบ่อิ่ม ตามลมบ่คะ บ่ให้ตามค่ะ ให้รู้แค่ว่าลมมันผ่านจมูกเรา ผ่านรูดังเรานั่นแหม อืม อันน้องรู้สึกว่าลมมันเข้าเบาเบา ผ่านเข้าผ่านออกเบาเบาซื่อ แล้วมันสิ มันสิเย็นเย็นขึ้นมา พอแต่มันรู้สึกจั่งซั้นนี่ แย้มปากนิดนึงแล้วก็สูดลมขึ้นไป สูดลงใส่เทิงเทิงปากเทิงรูดังเราล่ะ สูดขึ้นไปแรงแรง แล้วมันสิชัด อันนี้มันสิขึ้นมา หรือว่าบางคน บางคนอาจสิบ่ขึ้นมานี่เลย อาจสิแบบตึงตึง ตึงตึงขมับ ค่ะ อ่า อันนั้นก็แม่นค่ะ แต่ว่าอันมันยังบ่ทันได้ขึ้นฮอดนี่เนาะ ถ้า ถ้ามันหม้องอันนี้อุณาโลมอีหลีมันสิอยู่หว่างนี้ บางคนก็สิตึงในหัวคือคล้ายๆกับใส่หมวกนี่แหม หนักๆหน่วงๆ ค่ะ ค่ะ แม่น นั่นแหละคืออาการของปิติ ปิติ แล้วก็ไอ้ ไอ้อุณาโลมน่ะมันยังบ่ทัน มันบ่ทันรวม เพราะว่าสมาธิเรายังบ่ได้ตั้งมั่นเนาะ แต่ว่าคันเราเฮ็ดไปเรื่อยๆ พอมันชินแล้ว มัน มันมีกำลังสมาธิหลาย มันสิรวมเองค่ะ มันสิรู้สึกชัดอยู่หว่างนี้เลย อันของแม่เป็นจั่งใดคะ คุณแม่เป็นจั่งใด ขึ้นบ่ ขึ้นอยู่เนาะ เป็นจั่งใด เป็นหนักหนักบ่ นึบนึบ
ก็คือขึ้นตามไอ้จมูกเราจั่งซี้ล่ะ เป็นมึนมึนแบบ
ค่ะ ค่ะ
พอมันจะเป็นเป็นลมเป็นลม
ค่ะ
ก็จะคือกันกับถ้าเราใส่หมวก แต่ว่ามันบ่ได้ใส่ตลอด
ค่ะ
ถ้าเรามี ค่ะเขาก็สิเคลื่อน
แม่นค่ะเพราะว่าสมาธิเราบ่ทันได้ตั้งมั่นเนาะเฮาเฮายังกำลังฝึกอยู่แต่บัดเราเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮาเฮาสิชินเฮาสิชินทำให้มากทำให้บ่อยทำให้ชินคือหลวงพ่อว่า <laughs> แล้วอันอันสติเฮาสิมีกำลังสมาธิเฮาก็สิตั้งมั่น
เขาอาปากเท่าไหร่ครับ
คะ
ตอนที่
สืบลมนี่บ่คะ
ครับแต่ว่าถ้าเขาหายใจปุ๊บอาปากปุ๊บแล้วมันสิชัดขึ้น
คือ คือเฮาสิเอากำลังลมนี่ดันดันดันไอ้อุณาโลมเฮาขึ้นให้มันชัดขึ้นไอ้ที่มันนึบๆน่วงๆน่ะค่ะ เฮาสิเอาความรู้สึกนี่มา ดันให้มันขึ้นมานะ มันสิชัดขึ้น
หายใจเข้าจมูกพร้อมปาก
ใช่ค่ะแย้มปากนิดนึงแค่แบบให้มันมีมีปองให้ลมเข้าน่ะแหม แค่รู้สึกว่าลมเข้าไปได้แล้วก็ สืบเข้าไปพร้อมกันเทิงเทิงปากเทิงดังเรา
เออเฮ็ดปากเฮ็ดไป
แย้มปากบ่คะแย้มปากเราก็เฮ็ดเอ่อ ส่ำนี่แหมแค่แบบว่าให้ลมมันเข้าได้นะแม่
ทำแบบไหนก็ได้
บ่ต้องอ้าเดะบ่ต้องอ้าเดะเฮ็ด
เฮ็ดแบบไหนก็ได้
ป่องน้อยๆ <laughs> เฮ็ดปากป่องน้อยๆ
แย้มปากมันมีแย้มปากไม่เป็นนะคะไม่เคยแย้มปากเลย
ฮะ แย้มปาก
ไม่เคยปากแบบ
บ่
เคยแย้มตอนไหน
คือ คืออ้าปากน้อยๆให้ลมมันเข้าไปสืบลมเข้าไปน่ะแหมค่ะ
มันผิวปากเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ผิวปาก
ค่ะ
มันรูเล็ก
แบบแค่ให้ให้ลมมันเข้าไปได้ แม่นให้มันเข้าพร้อมดังเฮาแหมบ่ได้สูดใส่แต่ปากเดะเทิงปากเทิงดังเฮาให้มันเข้าพร้อมกันเลย
เดี๋ยวนี้มันแสบอยู่นี่แสบ
อ๋อ
มันก็บ่ขึ้น
คันซั้นคันซั้นแม่จั่งซี้เด้อ แม่เอาความรู้สึกที่ว่าลมมันเข้ามันออกไปไว้หม้องที่มันแสบๆนะ เข้าใจบ่ คือคือบ่ต้องเอาไว้ในนี่ให้เอามาไว้นี่หม้องที่มันแสบๆน่ะที่แม่มันแสบๆน่ะเอาความรู้สึกลมเข้าลมออกไปไว้หั้น เดี๋ยวจักหน่อยมันสิขึ้นมา มันสิชัดอันนี้อันนี้ล่ะก็แม่นแต่ว่ามันบ่คันชัดเนาะ เดี๋ยวแม่ฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆฝึกแบบ แบบบ่เครียดแล้วก็บ่อยากให้มันขึ้นบ่เกร็ง เด้อค่ะบ่บ่กังวลนำมันสิขึ้นบ่ขึ้นก็อย่ามันถ้ามันเป็นสมาธิมันสิขึ้นเองแม่นบ่อยากให้มันขึ้นมันก็ขึ้นค่ะ อืมแต่ว่าถ้าเรา อัน เผลอไปคิดมันสมาธิมันออกไปแล้ว มันก็สิหายไป เราก็รู้สึกโตแล้วก็มารู้สึกว่าลมเข้าลมออกหายใจเบาๆรู้ว่าลมเข้าลมออกเบาๆสบายๆนั่นนะคะ อืม
มันจะเป็นลักษณะถ้าตอนช่วงแรกๆมันจะเป็นหนักตรงนี้พอ
ค่ะค่ะ
ตอนขึ้นไปมันจะไม่ทึบไม่อะไรมันจะเป็นโล่งไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
มันเบาเลยใช่ไหม
เบาไปเลยอะค่ะ
อืม
เบาแบบไม่หนักไม่อะไรถ้าเกิดแต่ว่ามันจะนิ่งตรงเนี้ยค่ะรู้สึก
อ๋อค่ะอันนั้นก็แม่นค่ะใช้ได้ค่ะเป็นเป็นอุณาโลมน่ะค่ะแต่ว่าเพียงแต่ว่ามัน
แต่มันจะเป็นแป๊บนึง
มันยังบ่ชัด
ถ้าคิดนิดนึ
ใช่มันจะแวบมันสิหายไปเลย เพราะว่าสมาธิเฮามันหลุดไปแล้ว ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือ เวลาเฮาเผลอไปคิดเนาะคือเฮาเฮาต้องคิดอยู่แล้วล่ะ คือมันเคยคิด คันเฮาเผลอไปคิด เฮากลับมารู้สึกโตก่อน รู้สึกโตแล้วก็รู้ลมเข้าลมออก รู้ว่าลมเข้าลมออกเอาไว้นี่ล่ะเอาไว้หม้องหูดังเฮานี่ล่ะ ค่ะ เฮาสิเห็นลมเข้าลมออกแล้วตัวนี้มันสิขึ้นมาเอง อืม อันนี้สิเป็นการฝึกให้เฮามีมีสมาธิ เฮาเฮ็ดงานเฮ็ดหยังเฮาสิมีคือจั่งถ้าเป็นนักเรียนเนาะเราเรียนหนังสือจั่งซี้มันสิความจำดี แล้วคนนี่คนที่เป็นไมเกรนอย่างอย่างอย่างหนูนี่หนูเป็นภูมิแพ้เนาะ ถ้าอากาศเย็นๆจั่งซี้หนูสิน้ำมูกไหลเป็นภูมิแพ้แต่หนูมา ฝึก ทรงฌานอันนี้ อาการนั้นมันแทบสิหายไปละ แทบสิบ่มีละ อันนี้อันนี้บ่ได้เว้าให้เชื่อเด้อค่ะให้ไปลองเฮ็ดเบิ่ง และ
ทำเอาสวด
ค่ะ ค่ะให้ไปลองเฮ็ดเบิ่ง แม่เป็นจั่งใดแหน่ ชัดขึ้นบ่ ยังชัดคือเก่าบ่ ค่ะยังชัด อืม ได้เบิดได้เบิดซุคนอยู่เนาะค่ะ อันบัดนี้เราก็สิเลี่ยงเลี่ยงมันด้วยการรู้ลมนั่นล่ะค่ะเห็นลมหายใจเข้าออกบัดเราก็ฝึกไปเรื่อยๆเรารู้สึกตัวแล้วก็รู้ลมไปตลอดเบิดมื้อนั่นล่ะค่ะ คือรู้สึกตอนใดเราก็กลับมารู้ลม เราคิดพ้อยามใดเราก็กลับมารู้ลมแต่ว่าเราสิเอาความรู้สึกนั้น ให้มันรู้สึกตัวเรื่อยๆมันมันสิมีสองอย่าง มันหลงกับมันรู้ ตัวหลงนี่คือหลงไปคิดค่ะ หลงไปคิด แล้วก็กลับมารู้ลม เอาสองอย่างหลงแล้วก็รู้หลงแล้วก็รู้ บ่ต้องไปคิดเสียดายว่าอุ๊ยหลงไปโดนปานใดบ่ต้องไปคิดนำมันบ่ต้องไปกังวล แม้นเราสิหลงไปโดนปานใดก็อย่ามันเอาแต่ว่าเรารู้สึกมัน ดูส่ำใด ชั่วโมงหนึ่งเรารู้สึกถึงมัน ดูส่ำใด อันนี้คือเราสิเอาความรู้สึกตัวเอาสติอยู่กับเราเราเอาตัวนี้ค่ะเราบ่ได้เอาว่ามันอยู่นำเราโดนปานใดเราเอาแค่ว่ามันหลงไปแล้วเรากลับมารู้ดูส่ำใด เนาะ อ่าบัดนี้อันนอกเหนือนั้นก็ให้ไปไปฝึกแล้วก็ไป เอ่อ อยู่กับอุณาโลมเอ้ยอยู่กับลมหายใจค่ะ คือฐานของมันคือลมหายใจเราเอาลมหายใจไว้ก่อน ให้รู้ลมเข้าลมออกรู้ว่าเราหายใจอยู่ แค่นั้น และนอกเหนือนั้นก็เดี๋ยวหลวงพ่อเพิ่นก็สิเทศน์ให้ฟังอีกเทื่อหนึ่ง ค่ะ อันนี้ก็ไปพักเนาะค่ะ <laughs> ก็ไปฝึกเนาะสาธุสาธุสาธุค่ะ พี่แต้ว
มันไม่หนักเป็น
แม่พักเลยพักก่อน
อืม
อ๋อ